จำได้สิลูก เมื่อก่อนหนูก็เข้ามาหาคุณยายบ่อยๆเนาะ จ้าแค่นี้ยายก็ ตกใจแล้วจ้ะขอบคุณมากๆที่หนูแวะเข้ามาหายายเนาะยังคิดถึงกันอยู่ ขอบพระคุณมากๆลูก ดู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 มันดิความดื้อเห็นไหมเห็นไหมดื้อไหม มีที่ให้นอนไม่นอน เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรนั่นน่ะ หนูต้องไปโรงเรียนค่ะจ้า ยายไม่ได้ว่าอะไร ก็ขอบคุณหนูเนาะขอบใจหนูมากที่แวะมาหายาย ปีใหม่หนูไปเที่ยวไหนลูก เดี๋ยว เด็กส่วนพวกนี้ก็นอนนอน คุณยายก็ง่วงนะ ก็นั่งไลฟ์อยู่นี่ ขอบพระคุณนะจ้าที่ เขามาแวะมาชมกันนะจ๊ะพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นะเด้อจ้ะ อย่า พี่น้อง มันมุดไปหาหม่อง ตะกุยเนี่ยนะ เบาะรถเนี่ย มุดเข้าไป นี่ นั่งโคโมอยู่เทิง สวัสดีเด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ ที่เข้ามาใหม่เด้อจ้ะเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลก เด้อ